ค่ะสำหรับธุรกิจที่เราเลือกทำนะคะ ก็คือธุรกิจน้ำพริกค่ะของเราก็จะเป็นน้ำพริกกากหมูนะคะ ซึ่งจะมีรสชาติที่จัดจ้าน แต่ว่าก็ไม่ได้เผ็ดมากเกินไปนะคะ สามารถที่จะเลือกระดับความเผ็ดได้ มีความเผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทานเล่นหรือว่าทานกับข้าวก็ได้นะคะ สาเหตุที่เราเลือกทำน้ำพริกเนี่ยก็เพราะว่าน้ำพริกอะสามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกกลุ่มนะคะ แล้วก็ยังสามารถนำไปต่อยอดได้อีกด้วยค่ะสำหรับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงาน แล้วก็บุคคลที่ชื่นชอบอาหารไทย ชื่นชอบน้ำพริกนะคะ และสำหรับจุดเด่นของน้ำพริกเราเลยก็คือนี่ค่ะ วัตถุดิบที่สดใหม่แล้วก็มีกากหมูชิ้นโตๆนะคะ แล้วก็เวลาเปิดมาเนี่ยก็จะหอมกลิ่นเครื่องเคียงของน้ำพริกนะคะสำหรับการทำตลาดของน้ำพริกของเรานะคะ เราก็จะเป็นการทำตลาดทางออนไลน์ค่ะ เราจะมีขายในช่องทาง Facebook ก็คือเพจเด็กขายน้ำพริกนะคะ แล้วก็จะมีช่องทาง IG ช่องทาง LINE ให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อมาซื้อสินค้าของเราได้ค่ะ และนี่นะคะบนห่อผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ ก็จะมีเบอร์โทรที่ไว้คอยสั่งน้ำพริกของเราได้อีกด้วยค่ะ